แนะนำตัวเองก่อนนิดนึงพอไหมคะ
ได้ค่ะ
นะแนะนำตัวเองก่อน
เริ่มเลยนะคะ
จ้ะ
ก็ KIERA นะคะจากค่าย BDLMD ค่ะ เป็น Solo Artist ของค่ายนี่เองค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มมาเป็นนักร้องได้ยังไง
ก็เอ่อจริงๆ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเซ็นกับค่ายค่ะ ก็ได้ออกเพลงมา สาม เพลงแล้วค่ะ แต่ว่าออกเองเป็น Independent Artist แล้วก็ค่อยมาเซ็นกับค่ายปีที่แล้ว ก็เลยแบบได้ออกเพลงกับค่ายเป็น full artist ขึ้นมา
การเป็น full artist นี่มันต้องเตรียมตัวมากกว่า
ก็เพราะว่าเราเจาะที่จะพยายามเป็น dancer artist นะคะ ก็คือเป็นนักเต้นที่แบบ เอ้ยเป็นศิลปินที่เต้นเก่ง ก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องซ้อมมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเราทั้งร้องทั้งเต้น แล้วก็ต้องต้อง train เต้นมากขึ้น
จริงๆฝันที่ ศิลปินอยากเข้าวงการมาตั้งแต่
อู้ก็ ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ เคยบอกคุณแม่ว่าแบบเออ I wanna be a superstar อะไรอย่างงี้ บอกมาตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบพูดตลอดเลยว่า I wanna be a rock star I wanna be a superstar อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ ใช่
แล้วเราก็เลยแบบเข้าสู่แบบการเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยของตัวเอง
ถูก ใช่ ใช่
มี idol ยังไงไหมคะ
มีค่ะก็ Alicia Keys น่าจะรู้จักค่ะ แล้วก็ Tate McRae Billie Eilish Idol เลยค่ะ
นอกจากงานเต้นงานเพลงที่หนูชอบมีงานแสดงหรืองานอื่นด้วยไหมคะในวงการที่หนูชอบอะ
วงการจริง ๆ เพิ่งได้เรียนแรปอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชอบแรปมากขึ้น
ค่ะ
ก็คืออาจจะอาจจะลองเขียนแรปมากขึ้น เรียนแรปมากขึ้น หรือว่า acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักวันหนึ่งก็อยากอยากเล่นหนังอะไรอย่างงี้
งานโมเดลอะ
โมเดลก็ทำอยู่ค่ะ เพราะว่า KIERA ก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ เป็นแบรนด์เอ่อเป็นแบรนด์แบรนด์ jewelry brand ค่ะ accessory ก็คือดีไซน์เอง แล้วก็ถ่ายแบบเอง ก็เลยรู้สึกว่าชอบงานนี้
จริงๆช่วงเนี้ยส่วนใหญ่เขาออกมาเป็นศิลปินร็อกแบบร็อกแต่สำหรับเราอะออกเดี่ยวเองจริงๆมันมีความกดดันมากกว่าไหมเพราะเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความเหงานิดหนึ่ง <chuckles> อยู่คนเดียวตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมันก็ได้โฟกัสตัวเองมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นแง่ดีค่ะได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่สำหรับการที่จะแบบเออเราลงสายแดนซ์สายฮิปฮอปเลยแบบมันอาจจะไม่ค่อยมีมากเนาะศิลปินหญิงในบ้านเรา
อืม ใช่ ด้วยด้วยที่ดูในเมืองไทยอาจจะแบบเออมันยังไม่ค่อยเห็นผู้หญิงที่เท่แบบสุดๆที่แบบเต้นแบบ Hip Hop มากแบบ Hip Hop จ๋าเป็น nineties Hip Hop ยังไม่ค่อยเห็นก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องเป็นคนนั้นให้ได้อะไร
อืมกดดันไหมคะเพราะว่าเราแบบต่างแนว
ก็มีความมีความกังวลนิดหนึ่งกลัวว่าจะแบบเอ๊ะสไตล์นี้คนไทยจะเข้าถึงไหมหรือว่าคนรอบโลกเขาจะเข้าถึงไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องลองอะค่ะถ้ายังไม่มีใครทำมันก็ต้องลองใช่
คาดหวังยังไงไหมคะอยากจะแบบไปตลาดต่างประเทศ
สักวันค่ะเพราะว่ามันเป็นความฝันของหนูที่จะได้ขึ้นเวทีระดับโลกก็แบบพยายามจะทำเพลงแต่ละผลงานให้ออกมาเป็นอินเตอร์มากขึ้น
แต่งเพลงแต่งเพลงเองด้วย
ใช่ค่ะ
ทำเพลงไปได้เยอะแล้วยัง
อะไรนะคะ
เพลงที่เราทำเอง
ถ้าเพลงส่วนตัวที่หนูเขียนเองประมาณเจ็ดสิบสี่เพลงแล้วค่ะที่เขียนเองใช่แต่ว่าก็ยังเก็บไว้อยู่
อ๋อแล้วจะมีโอกาสได้ฟังได้ปล่อยออกมาไหมคะ
ใช่ มีค่ะมีชัวร์เลยค่ะใช่
เอ่อนอกจากคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์เพลงเนี้ยนี่คือเพลงแรกของตัวของเราแล้วเพลงต่อไปล่ะคะ
เพลงต่อไปก็อาจจะยัง keep cool อยู่เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าบอกบอกได้แค่นี้ใช่
จริงๆเรามองโอกาสยังไงบ้างในช่วงนี้ที่แบบ T-pop มันก็แบบว่าคึกคักเนาะวงการเพลงไทยบ้านเราเรามองยังไง
อืม ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยที่แบบเพลง Hip Hop ออกมายิ่งสงกรานต์ยิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบคนเขากำลังฟังเพลงที่มัน upbeat ที่มันแบบสนุกแล้วก็เป็น tempo ที่เร็วขึ้นก็รู้สึกว่าแบบเออตอนนี้คนก็ยิ่งแกะท่ากันอยู่ก็เลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นแบบโอกาสที่ดีที่ได้ออกเพลงสนุกเพลง Hip Hop ค่ะ
เพลงนี้นานไหมคะ เตรียมตัวมานานมากนานแค่ไหน
หมายถึงอะไรนะคะ
ที่เตรียมเตรียม
ที่เตรียมใช่ไหมคะประมาณ MOVIN' เนาะถ้าเราพูดถึงเบื้องหลังด้วยก็คือทั้งท่าเต้นทั้ง production เขียนเพลงประมาณสองเดือนได้ค่ะสองสามเดือนได้แต่ว่าถ้ารวมซ้อมด้วยทั้งหมดก็ สามสี่ เดือนใช่ค่ะ
และ เอ็ม วี อะคะใช้เวลานานไหม
เอ็ม วี วันเดียวค่ะ เอ็ม วี วันเดียวแต่ว่าก็ทั้งวันเลยแต่เช้าเลยค่ะแต่เช้าแล้วก็ไปอีกเช้าหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยสู้ค่ะ
ค่ะ ฝากฝากฝากแนะนำช่องตัวเองหน่อยค่ะ
ก็เข้าไปได้ที่ บี ดี แอล เอ็ม ดี Official ค่ะชื่อเพลงว่า MOVIN' ค่ะฝากไปแกะเพลงแกะท่าแกะท่อนแรปแกะทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็เรามาดูกันว่าใครจะชนะ Challenge MOVIN' นะคะ
โชว์ท่อนหนึ่งท่อนเด็ดท่าเด็ดของเรา
เอาเป็นท่า
challenge
เป็นท่า Phoenix นะคะแล้วก็ค่ะ
อ่ะอธิบายนะ
เอาท่าก่อนเลยแล้วกันก็ลืมหมดแล้วทุกเรื่องที่เธอเคยทำกับฉันทุกอย่างและในวันนี้ไม่มีแล้วน้ำใจก็เพื่อเมื่อวานขอบคุณค่ะ